สวัสดีชาวด้อมนิยายวายทุกคนนะคะ เรากลับมาแล้วนะคะทุกคน กลับมาพร้อมกับนิยายวายจีนโบราณ ซึ่งช่องเนี้ยเอาจริงๆนะ เออรีวิวแต่นิยายวายจีนโบราณเท่านั้นแหละ <laughs> จริงๆก็อยากอ่านแนวอื่นอยู่แต่คือไม่รอด พยายามทำใจอยู่ จากสำนักพิมพ์เฮอร์มิตนะคะ เรื่องบันทึกทรราชคลั่งรัก <laughs> แนววังหลังมาอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นแนวเกิดใหม่ในเออแบบนายเอกอะ ถูกคนทรยศฆ่านะคะ หักหลังเมื่อชาติที่แล้ว และนายเอกก็ได้กลับมาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือย้อนกลับมาในช่วงจุดเริ่มต้น นายเอกอะเรื่องเนี้ยบอกก่อนท้องได้ด้วยยาวิเศษอย่างหนึ่งเออ เผื่อใครไม่ชอบแนวท้องได้นี่ปัดผ่านไปเลยค่ะ ครอบครัวของนายเอกอะนะเป็นข้าบดี เอ่อผู้มั่งคั่งและร่ำรวย และจะบอกว่าบ้านนายเอกอะก็มีคือพ่อแต่งงานกับเมียใหม่เว้ย แล้วเมียใหม่ก็มีลูกใช่ไหมลูกของเมียใหม่เนี่ยก็คือแบบ น้องรองของนายเอกของเรานั่นเอง เกิดความริษยาพี่ชายตัวเองก็คือนายเอก ก็คือจัดการสิคะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอะ ได้เป็นฮองเฮาของพระเอกเว้ย คือพระเอกอะ มันเป็นเอ่ออาการคลุ้มคลั่งเรียกว่าแบบ คนทั่วไปก็เรียกว่าอ่องวิปลาสเนาะเหมือนแบบว่า จริงๆแล้วพระเอกอะมันถูกวางยาจนทำให้อาการคลุ้มคลั่ง ฆ่าคนไม่เลือกหน้า อ่ะประเด็นอยู่ตรงนี้คือ พระเอกอะ กับนายเอกอะเขามาได้กันด้วยการที่แบบว่าเอ่อทางบ้านนายเอกอะอยากให้เขาอะมีความสัมพันธ์กับเอ่อราชวงศ์อะเสร็จแล้วหลังจากนั้นอะพอหลังจากนายเอกเข้าวังอะไรอย่างงี้แต่งงานกับพระเอกไป อีน้องรองมันก็แบบเอายาตัวหนึ่งอะให้นายเอกกินเว้ยแบบให้มันท้องได้อะพอนายเอกท้องปุ๊บตัวเองพอรู้นายเอกท้องก็จับนายเอกไปขังค่ะอะไรอย่างงี้ตอนนั้นก็คือพระเอกก็คือได้ขึ้นครองราชย์แล้ว หลังจากนั้นก็คือแบบ เอ่อหลังจากเอาเขาไปขังแล้วก็ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งเสร็จก็เอาลูกเขามาเว้ยแล้วก็แบบปลอมตัวเป็นนายเอกก็คือศัลยกรรมหน้ามาแหละเมื่อก่อนก็คือมีหน้ากากหน้าคนอะไรอย่างงี้ป้าเออก็แบบใส่มาปุ๊บเสร็จแล้วก็ปลอมตัวอุ้มลูกนายเอกเข้าวังบอกพระเอกว่ามึงนี่ลูกมึงนะอะไรอย่างงี้เออลายไหม หลังจากค่ะแล้วนายเอกอ่ะไม่ใช่ว่าไปไหนด้วยนะนายเอกก็คือยังเป็นวิญญาณเล่ร่อนอยู่นั่นเว้ยยังตามดูลูกตัวเองอยู่หูมึงเขาน่าสงสารน่ะอันนี้คือชีวิตชาติก่อนเว้ยแต่หลังจาก นายเอกกลับมาเกิดใหม่เว้ยทุกอย่าง reset เว้ยนายเอกก็คือแบบปังมากพระเอกก็คือปังไม่ไหวคือรู้หมดเลยว่าแบบเออ คือยังไงอะเรื่องราวมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนชาติก่อนเนาะเออเดี๋ยวไปตามอ่านเถอะโอ้เรื่องเนี้ยพล็อตดีพล็อตสนุก